ภาษาของปิยบุตรแสงกนกกุล คณะก้าวหน้า ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องเสียใจ ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องเสียหน้า ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องท้อแท้สิ้นหวัง และ
ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องคลางแคลงสงสัยว่าตนคิดผิด พวกเขาต่างหากที่ต้องเสียใจที่มองสถานการณ์ระยะสั้น พวกเขาต่างหากที่ต้องเสียหน้า ตอบใครไม่ได้แม้กระทั่งตอบใจตนเอง ต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่พูดไปแบบวัวพันหลัก
พวกเขาต่างหาก
พวกเขาต่างหากที่ต้องท้อแท้สิ้นหวัง ไม่รู้ว่าในอนาคตจะชนะก้าวไกลได้ด้วยวิธีไหน
จะยุบ
จะตัดสิทธิ์อย่างไรก็ฆ่าความคิดไม่ตาย
จะตัดสิทธิ์ แล้วก็บอกว่าสังคมเปลี่ยน
ความคิดจิตใจคนเปลี่ยน
นักการเมืองและพรรคการเมืองต้องขยับตาม
ถ้าไม่นำมวลชนอย่างน้อยก็ต้องเคียงข้างกับความคิดที่เปลี่ยนแปลงไป
หนทางพิสูจน์มา
และเวลาพิสูจน์คน
ใครถอยและใครทน
พิสูจน์ได้เมื่อภัยมา
ดีซะอีก
ที่การเมืองไทยได้ขีดเส้นแบ่งใหม่ชัดเจน
ต่อไป
ไม่ใช่สงครามสีเสื้อ
ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างพรรค
แต่คือการต่อสู้ระหว่างอดีตกับอนาคต
อดีตคือแบบทศวรรษสองห้าสองศูนย์ขยับทีละคืบไปสู่ทศวรรษสี่สิบกับ
อนาคตแบบใหม่ที่ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศร่วมกันกำหนด
เข็มนาฬิกาเดินหน้า
ต่อให้ใครหยุดเข็มนาฬิกาไม่ให้เดินอย่างไรมันก็จะเดินต่อไป
ขอจงยืนตรงอย่างทรนงองอาจเดินหน้าสู้ต่อภัยทั้งปวงต่อสู้ตามแนวทางของตน
ระลึกถึงแววตาเสียงร้องอ้อมกอดน้ำตาของประชาชนที่ฝากความหวังไว้ให้กับพรรคก้าวไกล ตระหนักถึงภาระที่ประชาชนส่งมอบให้พรรคก้าวไกลนับแต่
ตระหนัก
สิบสี่ พฤษภาคม
อืม
จนถึงวันนี้
ครับ
การเมืองไทยได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
อืม
สู้จนกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
เนี่ย